สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
มาเนี่ยมาเนี่ย
แม่แม่ ที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้มาดูพัฒนาการของเด็กหญิงใบบัวค่ะ วันนี้ใบบัวจะทำอะไรให้แม่แม่ดูคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ ถอยหลังจะมาขาหลังใส่แม่ไม่ได้นะลูก
มาเนี่ยช่วยดีลูก
วันนี้พ่อได้หญ้าตุ๊กแก อันนี้เขาเรียกหญ้าตุ๊กแกค่ะ
จ้าก่อนจ้าสวย
จ้า หิว จ้า
สวย
จ้า
เนี่ย
จ้า ดูค่ะแม่แม่โอ้ย
จับ
วันนี้ใบบัวนวดให้พ่อหรือยังคะ น้องได้ทานอย่างอร่อยค่ะวันนี้
ต้นไหว
ทานหญ้าตุ๊กแก
ต้นไหวมัน จับต้นไหวมัน จับต้นไหวมัน
หยอกกันอีกแล้ว
จับต้นไหวมัน อยากว่าอะไรว่าขนแข็งหายเลยบัวนี่ ขนปักเลย
หนูเริ่มเป็นสาวแล้วค่ะแม่แม่ วันนี้ พักหลังๆมานี้นางไม่นอนกลางวันนะคะ นางเริ่มเป็นสาวแล้ว นอนค่ำทีเดียวเลยค่ะ สิ ไหนเรามาเทียบกันหน่อยสิอ่ะโอ้จะท่วมหัวพ่อแล้วเด้อ เด็กหญิงใบบัวเนี่ย จะท่วมหัวพ่อจ๋าแล้วเด้อเนี่ย อร่อยไหมคะ อร่อยไหม น้องก็ น้ำตาไหลตลอดเลยค่ะ เพราะว่าบนเขาก็จะมีลมบ้างค่ะแม่ควานก็เอา น้ำอุ่นเช็ดตอนเช้าอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ลมแรงนะคะเนาะ ก็อ้วนมาทักทายแม่ๆนะคะ ช่วงนี้วันว่างๆนะคะ ขอบคุณค่ะยังอาบัตดีค่ะก่อนจ้าสวยๆบัตร
จ้าสวยจ้าสวย
ทักทายก่อนทักทายก่อนทักทายใบบัวมาทักทาย
จ้าสวยจ้าสวย จ้าสวยจ้าสวย
ใบบัวมาทักทายแม่ๆค่ะ มีใครคิดถึงเด็กอ้วนไหมคะ อ้วนเอ้ยอ้วนตุ้ยนุ้ยเอ้ย ถูถูถูอ่ะถูถูถู ถูถูถูหน่อยถูถูถูหน่อยโอ้ถูใหญ่เลยค่ะ
ขามึง ดูขามึง
เริ่มชินรถชินราแล้ว มาแรกๆนะคะตกใจเสียงรถนะ ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ไม่กลัวแล้วไม่มีอะไรที่จะกลัวไปมากกว่านี้แล้วไอ้บัวบอกไปไหนไปไหนที่ไหน
ไม่กลัวแล้วค่ะ ไม่กลัวแล้วค่ะ
ผมแข็งเอาเลยมาจ้าเริ่ม
ผลแข็งนะ ไป พ่อจะให้อะไรน้อง อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ค่ะ เวลาแขก
ได้สวย
มา
ได้สวย สวย
อ่ะ หิวหิวหิวหนูหิวหนูทำได
สวยเลย สวยสวย สวย้
เอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะลมแรงมากเลย แม่ใบเตยก็ทานหญ้ารอทานผลไม้จากแขก ที่แวะมาเยี่ยมชมค่ะสวนช้างที่นี่ค่ะ ก็เป็นปางเปิดใหม่นะคะก็ ต้องใช้ความอดทนสูงค่ะไม่เป็นไรสู้ๆไปด้วยกันนะคะทั้งคนและช้างนี่แหละค่ะอย่างน้อยๆก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาบ้างก็ดีใจแล้วค่ะเนาะ สู้ๆไปอีก นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจค่ะที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมช่องเล็กๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้หนูน้อยกับคุณแม่ด้วยละกันนะคะแม่ๆเราเป็นควานเห็นน้องได้มีหญ้ากินอย่างมีความสุขนะคะ ในเรื่องรายได้หรือ การทำงานของเขาไม่ลำบากลำบนจนเกินไป เราได้ดูแลเขา ได้ให้เขาได้กินอิ่มนอนหลับไปในทุกๆมื้อมีการเป็นอยู่ ที่ดีนะคะทำให้เราไม่
เอาสวยจากตัวเอง
รู้สึกว่าน้องอยู่แบบลำบาก
สวยแล้วสวย
แค่นี้แม่ควานและพ่อควานและครอบครัวก็ดีใจที่สุดค่ะ
สวยหน่อยสวยหน่อยงัดพังงัดงัดพังงัดงัดพังงัด
ขอมีหญ้าค่ะ
งัดพังงัด
มีน้ำอร่อยอร่อยมีที่พักอาศัยที่
งัดพังงัด
มีร่มมีเงาให้ลูกอยู่แม่ควานก็ขอบคุณ ตัวเองแล้วค่ะที่ทำให้น้องไม่ลำบากตรากตรำขนาดไหน
ปอบ
ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจให้อย่างสม่ำเสมอนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะโอเค